และสวัสดีอีกครั้งนึคะค่ะสวัสดีค่ะพี่น้สวัสดีค่ะน้องแกงสวัสดีเทคทูและเมื่อกี้เราไปไหนกันเมื่อกี้ just now we went to the wrong page right yes yeah it's like a long page now we move on to my page again นะคะก็สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะก็เมื่อกี้เรามีการกดไลฟ์ไปแล้วนั่นเองนะคะแต่ว่าพอดีไลฟ์ไปผิดนั่นคือเมื่อกี้ไปไลฟ์ในเพจส่วนตัวนะคะจะต้องไป on another page of yours ใช่ค่ะก็ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามานะตอนนี้นะคะก็วันนี้เราก็กลับมาเหมือนเดิมกับการแบบไลฟ์สตรีมช่วงเย็นนะวันวันพุธนะคะแล้วก็เราก็จะไลฟ์สตรีมเป็นใบเลงกัวเหมือนเดิมก็จะม,มีการ uh, พูดเป็นภาษาอังกฤษกด้วยภาษาไทยด้วย we, we have to talk in Thai and English at the same time นะ and now we have to introduce my guest again and you know who, uh, who Who is ส h ีนะคะสวัสดีค่ะพี่นกสวัสดีค่ะเธอเลยเนี่ยเธอเล e ทุกคนสวัสดีค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะก็พี่นกก็คือเป็นเป็นสเปเชียลเกสสำหรับวันนี้นะคะผู้ที่มีอิทธิพลนะหรือเปล่า <laughs> ผู้ทรงอิทธิพล Oh you think that I I I have a lot of experience in fact yes or something ใช่เลยค่ะก็พี่นกก็จะเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ด้านแบบว่า ประมาณแบบประมาณไงครับพี่น้องพี่มีประสบการณ์เรื่องของเกี่ยวกับน้ําหอม experience ต่างๆแล้วก็ <c oughs> เราก็จะมาแชร์กันหลังจากที่ข่าวที่แล้วเนาะเราก็มีการได้แชร์เรื่องเกี่ยวกับอะไรครับพี่น้องจำได้ไหมบ้างคะโอ้ว่า i ี่ส my u uh, m my back right? okay yeah this is the last time uh, our livestream that so you you have you to be a, like a special guest my topic is about the what is your bag, right? Your makeup bag, and Correct. we have like a many thing inside. And now we have to talk about uh, the perfume, the fragrance because so not what is the topic today, gang. Again, okay? What is my favorite fragrance? Is your favorite? Is my favorite? We have almost oh. six, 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 uh, six fragrances, right? Yes. Now, okay. And today we have to talk in like a. Your favorite and my favorite and ก so, like, ็ค um, ือเราจะมาพูดเกี่ยวกับน้ำหอมของพี่นกแล้วก็น้ำหอมของแกงกันเองนะคะแล้วก็อย่างที่เดี๋ยวแกงจะขอพูดนิดนึงว่าน้ำหอมเนี่ยอย่างส่วนตัวเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบพูดไม่ใช่ชอบชอบฉีดน้ำหอมตามซีซันนิ่ง I like the uh, I like to to s p r e a the fragrance Yes depend on the temperature or depend on the seasons It's the same like you Actually yes I also like to wear the fragrance Yes Okay อ m นนี้ได e ดิพิ i หนิงออนเดิมเดิมคุณรู้ e s o อน h ีซ h e นไ t ่ว่าจะ n ป็นฤ r ูหนาม e นฤ้นหรือว่ก็คือพี่นงนี่นะคะอเรียแเนาะคือจริงพี่นงก็คือชอบที่จะฉีดน้ำหอมเนี่ยนะคะ ตามฤดูต่างๆบ้าแกง in Thailand right in particular I think we only have one season in Thailand we have only one summer is it like a small summer medium summer and the big summer ก็คือร้อนกลางไอ้ร้อนน้อยร้อนกลางแล้วก็ร้อนมากนั่นเองนะคะก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าประเทศไทยมีแต่คำว่าร้อนร้อนแล้วก็ร้อนร้อนอะไรอย่างเงี้ย Like we only have like summer summary เ e ็ summer. Have depends, right? yes, have many summer Thailand. นฤด m ร้อ s เ y า e ะม n สัมผัสอะไรบ้า้ก็จ e มี n i งนที่นผองที่กกเก็ัมอน้ำหอมที่เกออ็นสัองน้หอม่เนังน้หอมที่เป็นสัมองน้หอมีเราจะพูดถึงน้าหอม,มอที่เป็บบเมนมผสของน้ำหอมที่เป็นสัมผังน้หอมที่เปนสัอน้ำหอมา็นสัมผัสขอน้อี่ยแตนละตัวเนี่หอม็จะมีเอ,อ,อ,อน้ำห่็นสััสองน้าหอมมาตาม็บบซมซัสขอพน้หอมนซัมผัสนมี่เสัมผัสข e n t e ำ the ที่ t e ็ the smell i Difference for the summer's Different. Okay. Yes, so, right. like in winter, the, the fragrance is probably a little bit more powerful and longer yeah. lasting. Yes. Then you have like an autumn, mm -hmm. which is, you know, it's just like, um, yeah, it's long lasting but a little bit like a lighter and fresher. Then uh -huh. you have summery fragrance uh -huh. where it's like a super fresh. พี่โน้ตแล่และ a คเลยค่ะแล้วก็ก็คือพี่นก็คือเหมือนแบบพูดเหมือน็นทางเดียวกันเนาะว่าก็คือมันแบบแต่ละน้ำหอมแต่ละฤดูกาลที่เขาออกมาเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันถูกไหมคะพี่นเพราะว่าอย่างน้ำหอมที่มันเป็นฤดูหนาวเนี่ยเขาก็จะมีความแบบว่าเข้มมากกว่าติดทนนานมากกว่านะคะเป็นซัมเมอร์เาก็จะเบาลงให้มันรู้สึกสบายมากขึ้นถกคะตามที่แบบว่าพี่นกได้พูดว่าเขาก็จะรอนแตกต่างกันไปซึ่งวันนี้ของพี่นกก็จะมี3ามตัว ที่เป็นตามฤดูกาลของพี่นกถูกไหมคะแล้วก็มีสามตัวที่เป็นฤดูกาลของแกง Yes, n o w we h a v e to t a l k i n g s พี่นก Squarepants t h e y แล้วก็ Three Seasons. What is the first seasonal that we want to. Introduce first. Oh, now is actually coming into winter in Thailand. Uh -huh. right? Yes, it's actually. November is like October is the last day of summer. Uh -huh. Yes, and then uh, November is like um, the start of winter uh -huh. in Thailand. Yeah. Thailand. shall we start with yeah. winter? Yes. Oh, okay. Winter first. Okay. Okay. It's your turn. You have to talk in. What is your favorite winter? โอ้น้ำหอมที่พี่นกชอบใช้ในในช่วงหนาวหรอคะจริงแล้วเนี่ยพี่นกขออนุญาตโชว์ขวดแรกเลยดีกว่านะคะ This is the fragrance that i actually tend to wear during winter in Thailand. Okay. ก็คือพี่นกบอกว่าชอบกลิ่นนี้ที่แบบใช้ที่ใช้หน้าหนาวในประเทศไทยถูกไหมคะถูกต้องค่ะเป็นแบรนด์จริงๆแล้วแบรนด์นี้ขออนุญาตเอ่ยคเน่ะ ไม่เคยก็คือตัวนี้ก็คือ Tiffany Co. คือจะบอกว่าไม่เคยเห็นน้ำหอมของยี่ห้อ Tiffany Co. มาก่อนเลยนะคะก็คือเรารู้แหละว่า Tiffany Co. เป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับพวกจิวเวลรี่ถูกไหมคะใช่ค่ะ That that we know about the Tiffany Co. is come from the jewelry, but right now they have like a the perfume right the f r r e c t So I actually found this brand right in one of them like when I was traveling Okay overseas So I found it at King Power Yes a King Power ใช่ค่ะแตอนตอนนั้นตอนนั้นที่พี่ลูกเดินทางไป Uh huh. พี่นกเจอน้ำของขวดเนี้ยตอนตามที่ที่ไปชอบที่ uh huh. คิงพาวเวอนะเสร็จแล้วเนี่ย I actually fell in love with it because number one you can s e e that I love Tiffany jewelry right I mean not many pieces but all the dream y n o every woman love uh, s o Tiffany อะ jewelry uh huh. then I saw that they actually launched this first f a b r a n c ก็คือตอนที่พี่นกไปคือเขาเพิ่งเริ่มแบบเพิ่เริ่มขายตัวน,นี้เป็นตัวแรกเลย,ยใช่ไหมคะ่าะ เขาคงแบบว่าเปิดตัวยิ่งใหญ่เหมือนะันะพี่มากค่ะมากเลยแบบว,ว่า the first one is so beautiful right and the first thing คือสิ่งแรกที่พี่น้ชอบเกี่ยวกับน้องหอมขวดนี้คือ i love the packaging <ช> This is the first thing that i really love ก็คือกพี่น้องบอกพี่น้องชอบแพ็คเกจมากแล้วเธอจะบอกว่าส่วนตัวฟูมองตรงนี้แล้วคือเราเห็นแบบไม่รู้คนในกล้องเห็นไหมคือเห็นความแบบรีเฟล็กซ์ของมันไหมคือมันแบบมีความแบบว้าวมันดูเป็นจิวเวลรี่มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออ มันดูเป็นน้ำหอมที่ดูแบบมีแบบมีมีความแบบมีความลักชัวรี่มีความหรูมีราคาอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย after that ใช่ไหมคะ I actually try the fragrance on my skin อันนี้เป็นตอนนี้คือตอนนี้พี่นกใช้ทุกวันไหมคะตอนนี้พี่ตอนนี้พี่ใช้ทุกวัน New Year's every day r i g h t now because it's in the season right and you can smell it จะบอกว่าจริงๆไม่ต้องดมถึงตรงนั้นคือหน้ำตรงนี้ก็ได้กลิ่นแล้วมันเป็นเอร์เดอร์พาฟามไหมคะตัวนี้อี i ิสเออร์เดอร์พาฟามอใช่ค่ะมันเป็นเออร์เดอรพารามค่ะแค่เออร์เด m e f r a g r a n c ร Because you know when I sit in here and he spray all she spray all that I I just smell it in all here it's already What can you smell in term s of the like flowers? What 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 does the flower or the scent actually remind you of? มันเหมือนแบบทำให้แกรู้สึกว่ามันเป็นดอกอะไรอะแกพ For that I I can't remember I can I didn't know the the exactly what is The smell but it's look like อะไรกมันเป็นกลิ่นแบบที่มันดูแบบนนนน่ะดูขอดาวนะคะว่า I rich ถูกต้อง I rich o h my god I'm <c oughs> I'm so s m a r t หนูเก่งมากเลยนะคะใช่ <c oughs> แต่ว่าจริงๆแล้วพี่นกก่อนที่หนูจะรู้สึกว่าได้กลิ่น I rich ขึ้นมากลิ่นแรกหนูได้กลิ่นหนูได้กลิ่นความสดชื่นถูกต้องจริงๆแล้วที่ คลิปเป็นแ uh, oh, มนดารินอ๋มนการินแต่ <Mandarin. S 2> ว่าแมนดารินจะ h s going to give you the freshness right open for the fragrance uh, then it will settle down with this beautiful iris พี่ชอบมากแกก็คือมันเป็นแบบพอเป็นแมนดารินมันแบบมันไม่ได้มันคือเมืองไทยเนาะบางทีมันไม่ได้แบบ หนอดหนาวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอมันมีแมนดารินมันทำให้สดชื่นขึ้นมาอย่างนิดนึงเลไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสักพักนึงอยู่ในกลิ่นความนวลนวลมันเหมือนกลิ่นอะไรสักอย่างมันมันมีความแบบแป้งแป้งความนุ่มีเนาะความซอฟเนี่ยนะใช่ไหมแบบมาสอะไรอย่างเงี้ยอันเดอรชอ่ประมาณ so it's finishing with like a white mask at t h e t i m e yes exactly because it's like a more powdery a little bit powdery inside yes correct I really love this one because I didn't I didn't smell this one before and this is first Surprise. Yes. Surprise my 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 fragrance. Yes, so this is my fragrance for winter. How how about yours? Okay, move on to my favorite fragrance that I already mentioned is my video clip, some video clips that I already mentioned about a Burberry. Ah I thought Burberry only have uh, a female fragrance. No, really แต่น้ำหอมผู้หญิงไม่จริงเลยนะคะก็คือจริงๆแล้วน้ำหอมของเบอร์เบอรี่เนี่ยเขามีมากกว่าผู้หญิงก็คือมีทั้งของผู้ชายด้วยนั่นเองซึ่ง<อ>ตัวนี้ก็คือเหมือนเจาเรียกว่าอะไรเป็นตัวที่เหมือนเป็นคู่ขนานของตัวผู้ชายผู้หญิงอะไรอย<า>่างเงี้ยซึ่งตัวนี้ก็คือตัวมิสเตอร์เบอร์เบอรี่นั่นเองนะคะเดี๋ยวขออนะนำเฉดพี่น้องโดมนได้เลยซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ช่วงเนี้ยชอบใช้เพราะว่ามันเป็น<อ>มินเทอร์แล้วก็มันเหมือนเราเราอยากได้อะไรที่มันดูมีความแบบวอร์มขึ้นมาอย่างนี้นึงพี่น้องพอจะได้กลิ Why วฉันได้ l ล s o นบ o ง t ่วนขอ s เครื่ Yes this one this is like a spicy woody เพราะว่าตัวนี้เป็น spicy woody ใช่ตัวนี้เป็น spicy woody คือ top note นี่หรือว่ากลิ่นแรกที่เราได้กลิ่นเนี่ยก็คือกลิ่นของตัวซินนามอนหรือว่าติ่งของอบเชยนั่นเองซึ่งมันมีกลิ่นที่มันทำให้ตัวนี้มันดูแบบ แบบว่าเขาเลยว่าเผ็ดขึ้นมาให้กลิ่นมันดูอบอุ่นขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงหน้าหนาวของเมืองไทยเนี่ยหรือว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ช่วงหน้าหนาวหรอกค่ะไอช่วงววนี้มันบรรยากาศร้อนๆไอหนาวหนาวเนี่ยมันเราพอเราใช้อะไรที่มันแบบมีความอุ่นๆข,ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้เหมือนร่างกายเราดูมีความวอร์มขึ้นมาอีกนิด oh, นึงอ๋อ so it g i v e like the warmth for the fact right yeah, <but S 1> yes it's more long lasting yes more long lasting and this one is make you like a more warm and you feel like then ผู้ชายล่ะผู้ชายหืม when I smell this fur for the first time Robert can actually spread this fragrance mm -hmm. on his skin I, it's remind me of like a very handsome gentleman yes and, and really like like he may be wearing a black you know like, i a want nice to tell suit. you about my secret because when i wear like my suit or my tuxedo i have to use this one every time too when, when i wear the suit yes. or some tuxedo i always use this this, this mm -hmm. fragrance always because it's more it's like a look modern and more so cool, how to you say? So, cool. so it's more like um how you call it, like um, so Yeah, just so basic. I really love this one. I like this one too. So now gang you wanna move to the second fabric. Right? Okay, what what, yes. the, what is the next season? Do you want the, me to tell you? Yeah, and you the next that? season yes. what about is what about is your next season is I think it should be summer for Thai. Summer for Thai, okay. Not <laughs> okay. home เมืองไทยก็คือในหน้าในหน้าร้อนในหน้าร้อนน้ำหอมในหน้าร้อนของเราจะเป็นอะไรค่ะโอเคแฟลก์รีเซพน้องรีแวร์อิงสามารถอ่านอัลบั้มคัฟฟี่เบอร์รี่ช็อตได this is the new fragrance that I have just bought not long ago where you bought it I bought it at King Power and in this time no I just went there right because I just want to go and eat some f o o d on the level three อ๋อก็คือพี oh, dat ่นกบอกว่าคือตอนไปกินเขาก็ไปหาอะไรกินประมาณเพิ่มก็คือไปได้ตัวนี้มาใช่ค่ะไอพีพีสัล i ิมิ e ิเอดิชั่นเป็น limited edition. Oh my god ก็คือเป็นตัว limited ขอนุญาตพูดนะคะคือจะบอกว่าคือตอนเห็นพี well> ่นกตั้งเนี่ยจะบอกว่าตัวนี้เป็นสีที่เขาแกงชอบมากเพราะตัวเองเป็นคนชอบสีเขียวถ้าสังเกตดูนะตัวนี้คือน้ำหอมสีเขียวกับโปรดเลยเนาะอันนี้ก็เป็นสีโปรดของหนูเลยใช่ค่ะแล้วมีชื่อว่า Gucci Flora นะคะ Emerald Gardenia wow. นะคะชื anyway. ่อร่า Emerald Gardenia แกงลองดมไหมได้ค่ะแามันมันมันชื่อเลยใช่คะ Oh yeah, t e r y u n n y w e t h e r it is so beautiful แบบป่งหอมมากอือหือโอ้สดชื่นมีนสดชื่นจริงๆ So พี่น้องอมก็เป็นกลิ่นของ Gardenia ไหมคะว่า แต่ว่าคีโน่กันดิเนียแต่ว่าคุณได้กลิ่นนี้ส่ว not only the gardener t h a t can you actually smell s o m e t h i n freshness in the top notes it's really amazing I think it should be something fruity right ใช่ค่ะเหมือนอะไรมันมันเหมือนความน้ำน้ำอ่ะเ a t e r m e l o n oh my god โอ้โหเก่งมากก็คือโอ้ยหนุไม่แปลกใจเลยว่าทำไมโน้ตถึงเลือกตัวนี้ใช้เป็นช่อดูด้ร้อนเพราะว่าเพราะว่า when you use a watermelon is t more freshness in the summer. t s e freshness and coolness. also n d a it is after t e toilet for this one. but after the toilet นะคะเพราะว่ามัจะมีมีความแบบให้ความความหอมสดชื่นน่ะสำหรับพี่แล้วก็มันยังมีความเป็นแฟมินีนน่ะมันมันกุชชี่นะใครก็เลยกุชชี่เนาะตัวนี้คือแบบหนูชอบมากเฮ้อคือกลิ่นอ่ะ คือพอเราเป็นผู้ชายเนี่ยเราสึกว่าดมแล้วจะมีความแบบว่าตัวเนี้ยเราก็สึกว่าเราใช้ได้เหมือนกันเพราะกลิ่นมันดูไม่ได้แบบหวานเลี่ยนจนเกินไปใช่แล้วคือพี่นกก็คือเวลาเรารู้จักกันมานพี่นกเป็นคนไม่ได้ชอบน้ำหอมแบบหวานจนมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย Not just sweet for me, so I like something you know, yes floral but it needs to be sophisticated and also fresh as well. This one is very innocent, you know, it's like a more Chinese and light f r a n c And how about you? What is your your summery favorites มะ a ก g ก็คืออันนี้ก็จะเป็น favorites, favorites <c oughs> แบบ my favorite Always favorite summer แล้วก็คือเป็นแบบว่าเป็นอะไรที่แบบ sophisticated คือจะแบบมีความเป็น summer แต่จะเป็นที่ summer ที่เหมือนแบบทุกคนจะแบบทุกคนจะไปซัเมอร์ที่พัทยาแต่หนูจะไป <c oughs> หนูจะไป summer ที่เมลจีฟ อู้สุดอีกส i ดค่อนลักชัวรี่อะใช่เป็นออลลักชันะคะเดี๋ยวจะดมสเปรย์ What is the name of it gang อันนี้ก็คือถ้าดูจากขวดถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ยี่ห้อนี้ชื่ออะไรคะโบเทก้าวาเนตาต้นเนี่ยครับพี่น้องน่าจะได้กลิ่นแล้วเนาะแต่โบเทก้าเพเนต้าเนี่ยมันเป็นจริงๆเขามีเป็นคลาสสิกไลน์ใช่ไหมใช่แต่บอกว่าตัวนี้คือเป็นตัวลักชัวรี่ส์ไลน์นั่นเองก็คือเป็น asis more luxurious Uh, and then this one is Paco Palladiano. Oh, look how numbers. You see everything, and this is number 13. In this line, they have many numbers in this line, but I choose only one because this is my favorite, number 13, and you can smell this one. It's it a little beautiful. bit. It is nice and really fresh, but it's quite like, aromatic in the yes, way. Yes, it's, it has a little Aroma like like and green and herb, something is more freshness and vibrance, not too much strong, but we have like a long lasting. And you see, it. it's like you need have really centered down on my skin always when you. ดูดูน้องก็คือแบบบางทีตอนไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแบบเวลาหงืออกเนี่ยกลิ่นก็ยังติดอยู่กับผิวแล้วก็ทำให้เหมือนร่างกายของเรามันยังเฟรชได้อยู่ตลอดเวลาอ๋อ so when when actually when you spray it for a little while it actually like a melt it with your skin and it just transform into something quite yeah, amazing <sense. S 2> that's why I chose this one and it's very luxurious โอ้ oh, so that is your autumn fabric yes <Okay. S 2> not autumn it s, <S, oh, summer. <S my summer summer fabric แล้วคือจะบอกว่าตัวนี้คือค่อนข้างจะหายยากพอสมควรนะคะ hmm. คือพี่นงบอกว่าตัวนี้เป็นหายจะคิมพาวเวอรอันนี้ก็ไปเจอที่คิมพาวเวอเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้พี่นงไปเจอที่ไหนแต่หมูไปเจอที่โซนากู hmm. แต่โดยถ้าสาขาอื่นก็อาจจะต้องไปลองเช็คดูเหมือนกันแต่ที่โซนากูมาเคาเตอร์เขาใหญ่มาก <Ha. S 2> แล้วก็มีเรื่องหลากหลายมากก็คืออยากให้ทุกคนนะ่ยไปลองดูตัวนี้ดูแล้วคือ กลิ่นอ่ะตอนแรกกลิ่นแล้ว mm hmm. มันฉ mm ีด hmm. อาจจะก,กลิ่นกรีนนิดนึงมีความเขียวนิดนึงแต่พอฉีดกลิ่นมามันอยู่ไปกับตัวไปสักพักเนี่ยมันเซทเท่าดาวเนี่ยกลิ่นเหมือนทำให้รู้สึกเหมือนแบบ when t i s m e l l on my skin is like a more เขาเรียกว่าอะไรคะ more m o i y t u r e skin right? yes and more suitable for my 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 style ไร mm hmm. ย่างประมาณเนี้ยค่ะ mm hmm. FIRST> I saw something, it's very interesting from your because I didn't see this before. I think it's a little bit, I think it's not the normal one, you know. What is your autumn favorite? Well, we just passed an autumn in Thailand, which is in Thailand, right? So I actually. just bought these two fragrance uh huh. I believe that is the new fragrance right? so yeah, the episode, excuse me you bought two right two ฮะแล้ว huh. พี่นกซื actually, season, we uh ้อว่าถองกลิ่เลยครับขวดเพาะเราผู้ผ่านจริงๆแล้วในซีซันที่เราผู้ผ่านนะปฝนมาเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็คือพี่นกตอนนั้นก็คือต้องการที่จะหาน้ำหอมใหม่ๆ I want to find like a new fragrance for myself uh huh. something new a o i and just to cut the story short uh huh. I love l o l o e Okay. especially the c l o e you the signature of h e r f u m the one with the beige ball ก็คือถ้าเกิดทุกคนพอจะรู้จักก็คือโคลเอฟ6คีมนั่นแหละค่ะถูกไหมถูกต้องค่ะแต่นี้ก็คือเป็น c h เอ e แต่ว่าไม่ใช่โ o เอ c h l ี e แต่ว่าเป็นแบบ the new range in Chloe ชื่อว่า luxury range ใช่ไหมคะเป็นเป็น range ใหม่ของ Chloe นี่เองชื่อว่า Chloe Atelier. Atelier. Oh my god, uh, Look, i have to tell you something because when i saw this one i saw this one before in the third gone it's like something a little bit small bouquet ha. it is something related to this one yes to be able saying that you know you can actually build a bouquet by uh, with the friends so ก็คือ BA บอกว่าจริงๆแล้วน้ำหอมในเรนจ์นี้เหมือนกับการจัดดอกไม้มเข้าใจมาจัดบูเก้ดอกไม้อะไรอย่างเง,ง,งี้ยนำอตาารีตต่างๆมาผสมผสานกันมันสามารถแบบม์เลเยอร์เป็นได้อย่างเงี้ยใช่เลยลจะบอกว่าไม่เหมือนกับตัวนี้ของหนูเลยค่ะที่หนู โชว์น้องแจดนเร็วนะเพราะว่าพี่รู้ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าออดเดียส์เขายังอยากจะฟังเราอยู่หรือเปล่านี่นะถ้าต้องอยากฟังอยู่นะคะก็ตอนนี้เรามาถึงตอนนี้แล้วสวัสดีาเหรืว่าใครที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้นะคะก็สวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้เรามาพูดถึง มลเฟอร์ริสประกาของพี่นกแล้วก็ของแกงนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้ก็พี่เกสของเราก็เป็นพี่นกอีกรอบหนึ่งนั่นเองตอนนี้เดินทางามาสู่ออทัมส์สี่สัปดาหแล้วเมื่อกี้นี่พี่ได้ฉีดสองกลิ่นนะแกง So I just spray two fragrance on my skin right the first layer that I sprayed on it actually called h e r b a mimosa okay to just s t a e t on the base and then build the bouquet okay with the Rosa de m a s ์ซ n a on the top ค่ะ so it's actually transform into some beautiful bouquet ค่ะที่เราก็คือวิวบุเก้บุเก้นี่แหละชอดอกไม้ก็คือมันสามารถทำแบบเป็นแบบ s i g n a t u r e ของกูุ่าได้เลยถูกต้อง u can m a k e you own signature perfume ไงถูกต้องคือพี่ก็เลย mix ระหว่าง m i m o s a แล้วก็ Rosa de m a s ์ซ n a ่ด้วยกันนี่เองแหละกลิ่นก็เลยจะค่อนข้างที่จะมีความแบบ fresh แล้วก็มีความหอมอบ้าอะไรอยู่นะค t h บ top เรา โอ้ my god มันเป็น้องอัซฟารกไหมคะพี่น้องต้องเลยค่ะรองรัสซิมากๆแล้วมีกลิ่นที่หอมแล้วก็หรูมากคือรู้สึกเลยว่ามันแบบมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้สามารถหาได้จากที่อื่นแล้วก็กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของมันแล้วก็คือเราสามารถเหมือนแบบ make your own perfume ได้เลยนะคะก็คือเป็นอะไรที่เหมือนแบบว่า very luxurious and niche มากๆเลยใช่เลยค่ะ เ o ่า o บลยอซัมอ๋ออ u m ามาออ t า m โอเคก็ move on to my autumn นะคะก็คือเป็น my favorite perfume by my favorite color and my favorite perfume also because this one you see is this the green color again and mm hmm. this one is very surprise d because this is the female perfume not the male perfume is น oh, ั่นเป็นน้าหอมผู้หญิงนะคะไม่ใช่หอมผู้ชาย I mean I I remember I seen the fragrance for him and for her right t h i s What is it called? i t i d o f f Run Wild ค่ะ Run w i d ว่าแต่ว่าทุกคนจะรู้จัก d i d o f f ส่วนมากจะรู้จักกับอะไร q a t e r ใช่แล้ว q u a ต t e r เป็นน้ำหอมแบบของประเทศไทยเลยใช่คนรัแต่ว่าคือในตอนคือในตอนนี้คือเขามีตัวใหม่แล้วก็คือเป็น Run w i l แล้วคะคือตัวนี้อย่างที่บอกว่าน้ำหอมเนี่ยมันมีทั้งผู้ชายและ d i a d o f f เนี่ยมมีทั้งน้ำหอมผู้ชายผู้หญิงนั่นเองก็อยากให้ทุกคนไปลองดมแต่ว่าด้วยส่วนตัวแล้วหนูชอบตัวกลิ่นนี้ของผู้หญิง เพราะว่ามันมีความแบบอบอุ่นแต่ว่าก็มีความสดชื่นมันเหมาะกับหน้าหนาวนะอากาศที่มันแบบวอมันแบบมีความแบบชื้นชื้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยมันให้ความแบบสดใสขึ้นมาน,นิดนึงอะไรอย่างเงี้แล้วก็คือตัวของเขาเนี่ยจะมีกลิ่นของแจสมินเบาๆพี่งได้กลิ่นไหมคะัมันจะมีความแจสมินมีความแจสมินมันมีความหวานหวานเนาะแต่ว่าไม่มไม่เ่ยนจนเกินใไหใช่ไหมแจสมินในนี้ i s quite you know i i s, it s Beautiful. But you have a but inside you have a little bit fruity. Nah, This is Is mm it half -hmm. something of pomegranate. Is a top note. Okay. Mm -hmm. And it's blend with the jasmine essy of smooth and soft. And this is the new my, my new favorite because it's you know everyone didn't know about the Davidoff so much. We have the just know about the water you can use it in only the summer. But right now you can use the Davidoff new wonder and why you can use it another another option you can choose is. ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะก็ตอนนี้เราก็จบไปแล้วนี่เองนะคะสำหรับ m าเฟอริสเพอร์เฟกเนนะคะสนองของพี่โนก็จะมีทั้งหมดสามตัวก็คือมีชิฟฟานดี้ที่จะเป็นช่วงของวินเทอร์วินเทอร์ของเราหรือว่านะคะอากาศก็จะหนาวหน่อยเนาะถ้าเป็นหนาวหน่อยของหนูก็จะเป็นของมามิสเตอร์เบอร์เบอรี่นั่นเองค่ะ

เอ่อโบติก้าวานิตาพาโกเพียเรโน่หมเ30นั่นเองค่ะค่ะแล้วอย่างอื่นค่ะ And my autumn the last one นะคะ And my favorite right now is Davidoff r e n Wine for her And for me is Chloe Atelier de f l e u r นะคะ with Rosa de m a s i n a and also her Bambino s a ค่ะค่ะวันนี้จังเลยคือกริดแล้วมีความเป็นเด็กกะลักมากๆเลยนี่นะคะก็วันนี้เราก็จะมาไลฟ์กันหมดประมาณเท่านี้เลยค่ะพี่นนก็ยังไงวันนี้ก็ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์นะคะว่า เราเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็อยากจะเจอเราอีกนานแค่ขนาดไหนเพราะว่าตอนนี้เรามาแบบช็อตลี่เนาะไม่ได้แบบเร็วมากถ้าบอกว่าครั้งหน้าอยากคุยกับเรานานๆก็คอมเมนต์มาได้ล่างเลยนะคะว่าเอออยากให้แบบนานกว่านี้อยากให้พี่นอกมาอีกครั้งไหมอะไรอย่างเงี้ย so อ so ร if, if the audience want to see me more please just put the comments right? y yes, e you can uh, you can write something in the comment if you want to see her again and what the other the next topic what you want to see you can comment on my video clip and The last one don't forget to share and thumbs up and like my video clip อย่าลืมกด like กดแชร์วิดีโอคลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็ไลฟ์นี้ก็เป็นกําลังใจให้กับพี่นกแล้วก็เป็นกําลังใจให้แกงแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีวันคุธหน้าู่้เย็นๆไม่5โมงก็6โมงประมาณนี้นะคะก็ยังไงก็ขอบคุณทุกทคนมากนะคะก็บายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่นกขอบคุณมากขอบคุณมากเช่นก จะบอกว่ามันดีมากอะแต่ว่าอันนี้พี่นงไปซื้อได้ร้านที่ไหนนะคะอันนี้ที่ King Power ที่พี่ไปชอปที่คือรังน้ำอ๋อโอเคอนนได้ได้แ,แอตอ่พี่รังน้ำเหมือนกันตอนนี้พี่ซื้อพี่ชายไม่ได้นี่ซื้อตอนที่เดินทางอะไรประมาณนี้เพราะว่าอันนี้ของหนูได้มาจาก King Power เหมือนกันก็คือแบบหายากมากๆเพราะตอนนี้ถ้าเหมือนว่าเพราะเคยเห็นคนที่ รู้สึกว่าจะเป็นพี่เชื่อัยมา,า,ยา,ากพี่เชื่อชัยเขาพี่พะพูมิจากพี่เชื่อัยเคยดูเคยดูพี่เชื่อัยเขาก็คือเคยพูดถึงแบบภากวงรายในโลไไกกาแต่ว่าเขาพูดถึงน<อ>ัมเบอร์ทูจะบอกว่าเดีย่ารืมว่าตัวนี้มนแาบ,บ,ม,แบ,บมันเมียบหลายแบบหลายคาล็คเต่เราทุกท่าน,นก็เป็นลองไปหาดูได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ขอไปตามตัวนี้ก่อนนะคะไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณอย่าไปอย่าไปตามตัวนี้ก่อน